สวัสดีครับ พ้อกับบ่าวสา ฤทธิ์ครับ คลิปนี้ก็อาจสิแหวกแนวไปอย่างนะครับ มื้อนี้ก็จะพามาเพิ่มนะครับ ช่วยเหลือกันช่วงโควิดระบาดนะครับ ช่วงนี้ปะการหาอยากหากิน หาเงินหาคำก็ยากแน่เนาะครับ ก็เลยอยากมาเฮ็ดโครงการนะครับ ซอยกัน ต่างคนต่างพึ่งพาอาศัยกันนะครับ คือมีแนวความคิดนะครับ อยาก <coughs> ในเชิงหางานนะครับ ในเชิงหางาน เชิงเฮ็ดงานนะครับ หาเงินค้ำจุนเจ้าของ และก็การประหยัดของพี่น้องนะครับ ที่เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนเฮ็ดนานะครับ คือมีโครงการอยากเสนอนะครับ เล็กๆน้อยๆเนาะ อาจเป็นตัวเลือกในการลดต้นทุนของพี่น้องก็ได้นะครับ หลายๆอย่างเนาะ หลายๆอาชีพนะครับ ในด้านเกษตรนะครับ การเฮ็ดนา การไถสวน การหยัง ก็คือผมว่า <coughs> อยากเฮ็ดรถเช่านะครับ รถเช่า รถไถ รถเช่านะครับ แล้วแต่พี่น้องสิมีงานหน่อยงานหลายนะครับ อยากเป็นหนึ่งหนึ่งกะต่างคนต่างซอยกันนะครับ ช่วงนี้ พี่น้องก็อาจเช่าอาจจะได้ราคาที่ถูกกว่านะครับ และงานมันออกมาได้หลายกว่า ผมก็คือได้งานนะครับ ได้งาน แต่ว่าอาจได้เงินหน่อยลง แต่ว่าขอให้ได้งานนะครับ ได้เฮ็ดงานที่มากขึ้นนะครับ อยากให้เกษตรกรนะครับ คำนวณนะครับ ว่าการลดต้นทุนเฮาจากจ้างเขาปกตินะครับ เขาอาจจะคิดงานที่กำไรแน่นะครับ กำไรหลายหลายแน่นะครับ เพื่ออันนั้น เพื่อค้ำจุน แต่ว่าโครงการผมก็คือว่าอยากเฮ็ดเป็นรถเช่ารถเช่านะครับ รายวันรายชั่วโมงนะครับ ก็ได้ แต่ว่าอัตราการเช่านี่ก็อาจสิถูกกว่าเฮาจ้างงานโดยปกตินะครับ มีข้อเสนอขึ้นมา อยากเฮ็ดนะครับ หา <coughs> เงินนะครับ ในทางเอาตัวรอดนั่นล่ะ คุมื้อนี้ เพราะว่าช่วงมันโรคระบาดมันแฮง เศรษฐกิจเฮากะอยากไปบ่ไหวแล้วนะครับ หาเงินหาหยังก็ยากนะครับ ผมก็เลยคิดโครงการเล็กๆนี่ขึ้นลองเบิ่งนะครับ อาจสิจั่งใดล่ะ ผิดหรือถูกก็อย่านะครับ อาจสิมันมีผิดอยู่ดอก ลางเทื่อเฮาอาจต้องเสียภาษีอิหยังไปเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือเว้านั่นล่ะครับ ต่างคนต่างดิ้นรนเอาตัวรอด ด้วยสภาพเศรษฐกิจและก็โรคระบาดที่มันมานะครับ ผมก็เลยสิเฮ็ดโครงการรถเช่ารถเช่านะครับ เว้าบ่ชัด <laughs> รถเช่านะครับ รายวันนะครับ รายชั่วโมงก็ได้นะครับ คันไผสนใจนะครับ ไผสนใจว่าลองเฮ็ดเบิ่ง สิเป็นจั่งใดนะครับ บ่ว่าจะเป็นงานน้อยงานใหญ่ครับ งานสมถะเนาะ งานเล็กๆ คือว่าไงนะ คนจ้างอยากได้งานละเอียดนะครับ แต่ว่าอาจสิใช้เงินที่จ้างอาจสิถูกลงนะครับ เพราะว่าเฮาเป็นรถเช่าเนาะ รถเช่ารายวัน ราคาเช่าก็สิบวกกับคนขับนะครับ บวกคนขับไปนำ ด้วยอาจสิประสบการณ์อาจสิหลายแหน่จักหน่อย ก็รับประกันอยู่ครับ ฝีมือก็พอได้นะครับ พอบ่อายไผดอกนะ เป็นทางเลือกนะครับ กับชาวไร่ชาวนาเฮา ชาวสวน บ่ว่าจะเป็นงานไถ งานดำนานะครับ ต่างๆ ก็อยากให้ <coughs> นำไปพิจารณาเบิ่งนะครับ พิจารณางานเบิ่งว่าเฮาจ้างส่ำนี้นะครับ กับเฮาไปจ้างเหมา ที่เคยผ่านมานะ เป็นจั่งใดนะครับ ก็มีรถให้เลือกนะครับ พอให้เลือกได้อยู่นะครับ ไอ้โครงการนี้ก็คิดขึ้นด้วยว่า <coughs> อันดับแรกนะครับ ก็คือว่า จั่งใดล่ะ อยากลดต้นทุนนะครับ คนจ้างแน่นะครับ คนจ้างก็สิได้ คนเหมา คนมาเช่าเนี่ยก็สิได้งานที่หลายขึ้นนะครับ และเงินค่าจ้างก็สิน้อยลงนะครับ ผมก็สิสามารถมีงานนะครับ มีเงินเข้ามาในการบริหารนะครับ ในการค่างวดค่าหยังมันได้คือกันนะครับ คือเว้าง่ายซะ อาจจะจ้างได้ถูกกว่านะครับ ถูกกว่าไปเหมา ไปจ้างเหมานะครับ คันอื่นนะครับ เจ้าอื่น คือจ้างนะ เขาจ้างเป็นรายวันก็ได้ครับ เหมารายวัน เหมารายชั่วโมงนะครับ งานเล็กๆ น้อยๆ นะครับ ราคาก็สิถูกกว่าครับ การคำนวณแล้ว ผมคำนวณให้แล้วนะครับ ว่าจั่งใดก็ได้ถูกกว่าเฮาจ้างเหมาทั่วไปนะครับ อาจสิเหลืองานหลักหมื่น อาจสิถูกลงมาหลายเติบนะครับ ค่าประหยัดค่าใช้จ่าย ฝากนะครับ ฝากคันไผเข้ามาเบิ่ง ฝากไลค์ ฝากแชร์ให้แหน่นะครับ เรื่องอาชีพ เรื่องเทื่อมันมีคนสนใจนะครับ เข้ามาในเฮ็ด <coughs> อยากเป็นคนเหมานะครับ คนหางานนะครับ โดยเฉพาะไอ้นายหน้านะครับ คนที่เคยเป็นนายหน้าสิเข้าใจระบบตัวนี้อยู่นะครับ การคำนวณนะครับ ว่าอะหยังมันจะคุ้มได้หลายกว่า ระหว่างเฮาเช่ารถนะครับ เช่ารถกับเฮาเป็นนายหน้านะครับ ผมก็คำนวณให้แล้วนะครับ คือว่าประหยัดกว่านะครับ กว่าเฮาจ้างเหมาปกตินะ คือเฮามาเหมารถ บ่มาเช่ารถจั่งซี้ไปนะครับ ไปซื้อน้ำมันเติมเอง คือเฮาคิดนะครับ ผมสิคิดเป็นรายวันหรือรายชั่วโมงก็ได้ แล้วแต่สิคุยตกลงกันในการจ้างงานนะครับ ฝากให้ไปพิจารณานะครับ สำหรับ <coughs> คนที่เคยเป็นนายหน้ามาก่อนอาจสิคำนวณได้นะครับ หรือว่าเคยผ่านงานระบบนี้มาแล้วนะครับ จะเข้าใจว่าเงินเฮาสิได้เข้ากระเป๋าจะหลายกว่านะครับ หรือคนจ้างนะ คนเหมาก็สิได้เงินคืนนะครับ ค่าจ้างจะถูกลงนะครับ ในงานแต่ละงาน และงานเฮาจะละเอียดนะครับ คือว่าเฮาอยากเฮ็ดงานละเอียด บ่ว่าจะเป็นดันนานะครับ ไถสวน ลูบนา ปรับนาจั่งซี้นะครับ เฮาสิได้งานออกมาโดยที่ถูกใจนะครับ เพราะว่าเฮาจ้างเป็นเหมาแม่นบ่ เป็นเช่า เป็นรถเช่านะครับ เฮ็ดจักมื้อก็แล้วแต่คนเช่าแม่นบ่ล่ะครับ คันไอ้เฮาไปจ้างเหมาปกติ ก็คือเขาก็ต้องรีบเฮ็ดนะครับ ลางเทื่ออาจจะบ่ถูกใจเฮาแหน่นะครับ แต่ว่ารถเช่านี่ ก็คือเฮาเฮ็ดงานหน้างานคือว่า <coughs> จนถูกใจคนเช่านั่นแหละครับ มันต้อง <coughs> คำนวณว่าค่าจ้างก็ถูกกว่า เพราะค่าเช่ารถก็ถูกกว่า งานก็ออกมาที่เฮาต้องการดีกว่านะครับ นี่แหละครับ ก็คือคิดโครงการขึ้นมา อาจจะเป็นโครงการที่ จั่งใดล่ะครับ ลองเบิ่งนะครับ ต่างคนต่างอยากลอง ผมก็อยากลองคือกัน และพี่น้องเกษตรกรก็อาจจะอยากลองคือกันว่า จ้างเช่านี่ครับ กับจ้างเหมานี่ ความแตกต่างมันจะเป็นจั่งใดนะครับ ฝากนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่ กดแชร์หลายๆ นะครับ คันไผได้เข้ามาเบิ่ง ว่าอาจเป็นทางเลือกอีกหลายๆ คนที่ต้องการ บ่ว่าจะเป็นงานน้อยงานใหญ่นะ งานถนน งานปรับนา งานไถสวน ก็เฮ็ดได้ครับ รับเบิดนะครับ ก็รับให้เช่าเบิด ราคาเช่าก็คือ จั่งใดล่ะ บวกคนขับนะครับ บวกคนขับไปเลยนะ ก็อยากให้พี่น้องลองไปพิจารณาเบิ่งนะครับ พิจารณาเฮ็ดเบิ่งว่ามันสิคุ้มส่ำใดนะครับ อยากลอง อยากหยังก็ได้นะครับ ก็คือเฮาก็ ช่วงนี้ก็คือต่างซอยกันนะครับ เอาตัวรอด พยุงไปนะครับ เศรษฐกิจแบบนี้ บ่ว่าจะเป็นการหาเงินนะครับ หาใช้ครอบครัว มันก็เข้ามาในยุคที่ ยากครับ บอกเลยว่ายากนะช่วงนี้ เศรษฐกิจแบบนี้ แล้วก็โรคระบาดที่เข้ามานะครับ ก็ฝากเบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรก็ <coughs> คันสนใจเนาะ เดี๋ยวเบอร์โทรผมสิเอาไว้ใต้คลิปนะครับ เบอร์โทร โทรติดต่อ เดี๋ยวผมสิอันนั้นไว้ ลงไว้ใต้คลิป คันสนใจในเรื่องของการเช่ารถนะครับ ฝากนะครับ ฝากไว้ ลองไปพิจารณาเบิ่งนะครับ โดยเฉพาะคนที่เคยค้ามาก็สิฮู้นะครับว่า การใช้จ่ายมันสิอยู่ระดับใดนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ